เฮาย่าง เฮาเดินจงกรมนี่ หรือเฮานั่งอยู่ก็ซ่าง นั่งสบายๆ นี่ ตานอกนี่เฮาก็เห็น เห็นรูป เห็นรถ เห็นคน เห็นหมู เห็นหมา เห็นผู้นั้น เห็นผู้นี้ เห็นใส่เสื้อขาว เสื้อดำ เสื้อแดง มันเห็น แต่ว่ามันบ่นำเข้ามาคิด นี่ เข้าใจว่าล่ะ มันก็เลยสิค่อยๆ ก็เลยว่ามันสิค่อยๆ จับได้ดอกความคิดนั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดมันสิหยุดได้ต่างหาก นี่ บัดนี้หูก็หูยิน นั่น มันก็บ่เอานำเข้ามาคิด ก็เลยเอาตัวอันอุณาโลมนี่แหละ นึบๆ นับๆ นี่แหละ เป็นตัวเตือนตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้ยังอยู่ในตัวเอง นั่น เรียกว่าเป็นผู้ทรงฌาน เป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน นี่แหละทรงฌาน ไม่ห่างจากฌาน หรือเจริญฌานก็ว่าไป ก็คืออานาปานสตินี่แหละ ก็อาศัยลมนั่นแหละ ตามศัพท์มันฌานแปลว่าเพ่ง มันก็เพ่งในอารมณ์เดียวนี่แหละ จะไปเพ่งในอันใดอีกนั่นแหละ